พอพอ อันนี้ พอพอ โอ้ยหลายเลย พวกบันม่วงเขาพัดออกอย่างดีเนี่ย ไม่สมบูรณ์ มักถั่วดินก็มี กินข้าวแล้วก็กินบักถั่วดิน เอาบักถั่วดินไปขบกรอบกรอบอยู่ในห้องน้ำโว้ย
จะแนวไปหล่อหนู
เออ ตากบักถั่วที่ล่ะตากไว้แล้วก็แห้งแล้วก็บ่เอาใส่หยังไว้ ก็ขาบไปกินติล่ะ โอ้ยเป็นบ่วะ เป็น คักแท้น้อว่ะ มันกูเลี้ยงมึงดีคักน้อว่ะ
เรื่องมอเตอร์ไซค์บัวลงมาก่อน
โอ้ยเสียงมันแรง แรง โอ้ย อยากอ่อยเด้คุณว่า
เนี่ยไปที่มันออมกับมะเขือ ว่าได้ออมสมอเด้อมะเขือเลย
โอ้ย มันบ่ได้ออมดอก
ว่าท่านนี่หาชื่อวงไว้เลยหาชื่อวง ที่ป้าน้ำบักต้ม
มันได้อันหนึงตัวหนึ่งตัวละมือเกี่ยวเขา
เอาบ่วงจักห้าสิบหลังก็พอ
มันว่ามันไปเกี่ยวลังมือลังมือก็ได้เจ็ดโตแปดโต
อืม
อุ้ยมัน
ไหลดีที่มัน
อืม ได้หลาย เจ็ดโตแปดโตมันว่าโอ้ยกินเป็ก หนูมันมันเพิ่นว่าได้แต่พ่อแต่แม่มัน
อืม
โอ้ยตาย
โอ้ยกระโดดเจียวเนาะ
อืม
มันกระเทือนแห้งตื่น
ตื่น
แล่นออกแล้ว
แล่นออก
เดี๋ยวกูเบ้า
อืมคุบเอา กินออนนกหนึ่ง ทุกวันไหนแล้วมันสิมาแถวหมู่เฮานี่ดู
ว่าวันพุธหลังเมียนบ่
โอ้พุทธพุทธ
วันพุธ
เออพุธพฤหัส
วันพุธก็ให้พุธเด้ออย่าสิ พุธหน้าอีกบ่ได้เด้ วันมื้อเด้อมื้อเด้อมื้อเด้อยุงสั่นก็โว้ย
บ่ผ่านแล้วเนาะ
บ่ผ่านเลย
ไปคนคนกัน หลายคน วันน้องห้าง กลุ่มละเจ็ดละแปดเว้ยผู้ สามัคคีกันดี
สองนี่หลงเขาอยู่พ่อใหญ่ตอนนั้นแป๊บนึง ไปหลงเขา บอกว่าใส่บอดี้คือเจ้าเนี่ย ต่อใส่ดีมังยาม